มาดูแหล่งกระต่ายป่า เมื่อคืนเจอ2 คืนซ้อนละ เมื่อคืนในสองจับแต่ไม่อยู่ <laughs> คืนก่อนก็วิ่งตัดหน้า เฮียแมวหรือกระต่ายนะ
กลัวกัดมือดิ ผมก็ตะครุบคอแม่งไว้ก่อนแล้ว
อย่าแย่งกัน
อย่ามึงอะสองตัวอย่าแย่งกัน
แม่เมื่อกี้มันไปทางนู้น
ปั๊บไปสองรอแล้ว เอาเจนนี่ไปก่อน เดี๋ยวแย่ง พี่เรียวไปเร็วๆในร่องนี้สอง พี่เอาเจนนี่ขึ้นมา อยู่ในร่องนี้ ปั๊บเรียบร้อยตัวที่สอง ขึ้นมาก่อน สองเละหมดแล้ว เอานี้ไป ปั๊บเติมที่สาม <laughs> เอาอยู่ลูกเอาอยู่ ตัวผู้ว่ะ ตายแล้วสองมันตายแล้วพี่วันส่องไฟหน่อยเร็ว ปั๊บเรียบร้อยไอ้สองอีกแล้วไปสิรถไปสิจอดทำไมเล่า <laughs> เฮ้ยเจนนี่มาพี่เบรก <laughs> ตามมาทำไมเจนนี่ไปนู่น สองใจเย็น มึงไม่พอแลกเหยื่อมึงลูกเอ้ย เอานี่ ปล่อยมันนั่นน่ะ นี่ ตกแล้วมึงเนี่ย ปั๊บคว้าพิษปั๊บเรียบร้อยเสร็จอีกสองอีกแล้ว นกคุ้มนกคุ้ม พอแล้วสอง มึงใจเย็นดิ อุ้ยเหี้ยทำไมยังไอ้ตะเตะจะล้ม ป้าบเจนนี่วะ
มันมีรอกันด้วยซะละ ไปตัวไหน
เจนนี่ได้นกคุ้มนกคุ้ม
อ่ะไหน
มาสองมา ขามันแกะมันหน่อย โอ้โห
เดี๋ยวเราจะปิดไว้กินเล่นสองตัว
คุ้มเหรอมีอีกตัวเปล่าเดินเดินย่ำนี่มีอีกตัวเปล่า ปกติมันได้อยู่สองนะ เอาละ เละหมดสองเละหมดเอาขึ้นไปเร็วๆ
แมวมึง
ดูมันลงเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย ได้วะ
โอ้โหไก่เยอะ
เละหมดแล้วพี่
นี่ คลายเล็บเลย เละหมด
ไหนดูดิ ตัวผู้ตัวเมียโอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลย
ดูอยู่
เจน